สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว วันนี้แม่ทิพย์สิพาอ่า ชมไอ้ lighthouse จ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์มาตกปลาแม่ทิพย์ก็เลย ไปเลาะเวลายามคาวแลงจ้ะ ไปเบิ่งบรรยากาศไอ้น้ำทะเล กระทบกับแสงตะวันจ้ะ แสงตะวันกระทบกับน้ำทะเลจ้ะ อ่า อยู่ lighthouse เป็นบรรยาบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งจ้ะ สวยงามจ้ะเพื่อนๆ ที่พามาเบิ่งลมก็แรงแหน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็สวยงามได้บรรยากาศมากเลยจ้ะ บรรยากาศเย็นสบายจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ที่แนมเห็นอยู่นั่นจ้ะ นั่นจ้ะ ที่แนมเห็นอยู่นั่นก็คือ lighthouse จ้ะ เป็นแบบว่ามันตั้งอยู่เทิงเนินเขาแบบ อยู่ฝั่งทะเลจ้ะเพื่อนๆ เพื่อแบบว่าให้มันมียามมื้อแลงมันจะมีแสงไฟจ้ะ ให้แบบให้เรือให้หยังเห็นนะจ้ะ ว่าตรงนี้เป็นฝั่ง มันจะมีแสงไฟแบบว่า เปิดไว้แหมจ้ะเพื่อนๆ ให้เห็นจ้ะ บรรยากาศจ้ะ ของตะวันช่วงบรรยากาศช่วงคาวแลงจ้ะ ช่วงบ่ายๆตะวันใกล้ตกดิน กระทบกับน้ำทะเลจ้ะเพื่อนๆ นั่นก็คือ lighthouse จ้ะ lighthouse บรรยากาศงามอีหลีจ้ะเพื่อนๆ เย็นสบาย ลมลมพัดใบดอกหญ้าไหมจ้ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าปลิวไสว สวยงามจ้ะ ชมเพลินมากจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่ทิพย์ขึ้นไปคราวเดียวแม่ทิพย์บ่ได้ไปดน อยู่นี่จะมีอยู่สองสามหม่องจ้ะ ไอ้ lighthouse เนี่ย เพราะว่ามันเป็นชายฝั่งของแบบว่า ของรัฐเนี่ยจ้ะ มึงลมเลยจ้ะ ลมพัดไอ้ดอกหญ้าสวยงาม ชมเพลินมากจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็ถ่ายเอาช่วงแบบว่าช่วงบ่ค่อยมีคนนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ทิพย์ก็บ่อยากให้ มีคนเข้ามาหลายนะจ๊ะ หลบหลีก สวยงามจ้ะเพื่อนๆ ดอกหญ้า ที่ลมพัด สวยกับมึงสวยงามไปอีกแบบจ้ะเนี่ย ดอกหญ้าเพราะว่าลมลมพัดเขามาจ้ะดอกหญ้าเขากำลังเปลี่ยนสีแต่ลมพัดเขามันจะมันกับมึงสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ท้องฟ้าแจ่มใส ตัวนี้ก็เป็นการบรรยายการไอ้ประวัติของการสร้าง lighthouse จ้ะ ตัวนี้ เขาจะเขียนประวัติไว้ไหมจ้ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็แผนผังไว้อยู่นี่มีหยังแหน่ไหมจ้ะ
Some of them are a pain in the butt to get to.
เขาจะ เขียนไว้ให้
So where are we at? We're here.
ตัวนี้ก็คือบังกะโลสำหรับให้ไว้ให้คนเช่าไหมจ้ะเพื่อนๆ แล้วตัวสุดท้ายนี่ก็คือ แผนที่ไว้อยู่นี่